สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอย นำรถ Ford Next Gen Ranger Wildtrak นะครับเครื่อง 2.0 เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับราคาขายอยู่ที่ 149,000 บาทนะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับพร้อมกับติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งนะครับให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวบอยพาไปชมครับว่าคันนี้นะครับบอยตกแต่งอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเชิญชมครับผม เริ่มจากตัวด้านหน้าของรถนะครับตรงฝากระโปรงเนี่ย บอยติดสติ๊กเกอร์นะครับคำว่า Ranger นะครับเป็นสีดำด้านนะครับให้กับลูกค้านะครับ ตรงนี้นะครับเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถของลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ชุดกระจังหน้านะครับบอยเป็นใหม่นะครับเป็นชุดกระจังหน้าแบบเดียวกับ Raptor นะครับตัวกระจังหน้าเนี่ยลูกค้านะครับสามารถจะเลือกฟอนต์ได้นะว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะครับตัวนี้บอยทำเป็นสีดำทั้งหมดนะครับเพิ่มความดุความเท่ให้กับรถของลูกค้านะครับพร้อมกับยังมีไฟนะครับ LED 3 จุดสีส้มแบบนี้เลยนะครับ และถ้าลูกค้าสังเกตนะครับชุดกระจังหน้าของเราเนี่ยจะมีช่องนะครับระบายอากาศขนาดใหญ่นะครับเพิ่ม ความโฟล์ของอากาศครับไม่ทำให้รถ หรือเครื่องยนต์เราเนี่ยมีความร้อนมากเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวพลาสติกนะครับที่ใช้เนี่ยเป็นพลาสติกแบบเกรดดีเลยนะครับเป็นแบบ ABS เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกันชนหน้านะครับตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นกันชนหน้าเดิมนะครับจากโรงงานนะ เป็นตัวกันชนเนี่ยจะทำเป็นสีเทานะครับสีเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับแล้วก็จะตัดขอบชั้นด้านล่างเนี่ยเป็นสีบรอนซ์นะครับพร้อมกับจะมีหูลากนะครับสองฝั่งนะครับแบบนี้เลยนะครับสำหรับรถ Next Gen Ranger Wildtrak ของเรานะครับพร้อมกับไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็น LED นะครับ แล้วก็ชุดไฟหน้านะครับตรงนี้นะครับไฟหน้าเนี่ยจะมีไฟหรี่ตัว C นะครับสีขาวแบบนี้นะครับผมพร้อมกับบอยใส่ในส่วนของข้อไฟหน้านะครับสีดำด้านนะครับพร้อมกับตัวของ อักษรคำว่า Ranger นะครับต้องบอกว่าเป็น ข้อไฟหน้าที่ตรงรุ่นนะครับ ก็เรียกว่าสวยงามขึ้นครับเพิ่มความโดดเด่นเพิ่มมิติให้กับไฟของเรานะครับ แล้วก็ตัวของด้านข้างเนี่ยต้องบอกว่าคิ้วล้อนะครับจะมาจากโรงงานนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวล้อนะครับล้อเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับสีเทานะครับเป็นล้อแม็กที่มาจากโรงงานนะครับตัวนี้เนี่ยขนาดจะอยู่ที่255 นะครับ55 R18 นะครับแล้วก็ตัวของ ดิสเบรกนะครับจะเป็นดิสเบรกทั้งหมด4ล้อเลยนะครับสำหรับรถ Wildtrak ของเรานะครับตัวนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวแก้มข้างนะครับ เป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีเทานะ แล้วก็จะมีคำว่าเทอร์โบนะครับ ก็คือตัวเทอร์โบเดี่ยวนะครับ ถ้าเทอร์โบคู่เนี่ยจะเป็นเขียนว่า bi-turbo นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวช่องเนี่ยยังสามารถที่จะระบายความร้อนได้นะครับนี้ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ตัวของกระจกมองข้างนะครับ มีขนาดใหญ่พร้อมกับตัวของสีจะเป็นสีเดียวสีเทานะครับ สีเดียวกับชุดแต่งของ Wildtrak ของเรานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ไฟ เลี้ยวนะครับ ที่กระจกมองข้างนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมี ไฟส่องสว่างให้กับ ลูกค้าด้วยเวลาเปิดรถตอนกลางคืนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สว่างมากนะครับ เป็น LED สีขาวนะครับผม มาส่วนของด้านบนนะครับ ด้านบนจะมีราวหลังคานะครับ มาจากโรงงานนะครับ สีบรอนซ์นะครับ พร้อมกับกันสาดนะครับ ตรงรุ่นนะครับ4ชิ้นนะครับ ตัวนี้บอยติดฟิล์มให้นะครับ เป็นความเข้มด้านหน้า 60% ด้านข้างเนี่ย 80% นะครับ แล้วก็มือเปิดนะครับ จะใส่ในส่วนของเบ้ากันรอยมือเปิดให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ก็จะเป็นตรงรุ่นนะ ตัวนี้ก็จะมีอักษรคำว่า Ranger นะครับ ใส่ทั้งหมด4ทั้งชุดนะครับ ครบชุดเลยนะครับ แล้วก็ติดสติ๊กเกอร์กราฟิกนะครับ เป็นลายกราฟิกนะลูกค้าออกแบบเลือกแบบมานะครับ อันนี้ก็จัดให้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า Wildtrak นะครับ ตัวนี้พิเศษนะครับ เล่นลูกเล่นคือจะเป็นสติ๊กเกอร์สีแดงครับ สะท้อนแสงให้กับลูกค้าด้วยนะครับ บันไดข้างนะครับ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับ ตัวของราวหลังคานะครับโทษทีครับ sport bar นะครับจะเป็น sport bar แบบใหม่นะครับ จะมีช่องนะครับไว้สำหรับ ผูกมัดสิ่งของได้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาด้านท้ายนะครับ จะมีที่เหยียบนะครับบันไดนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟท้ายเป็นแบบ LED นะครับ ก็เรียกว่าเพิ่มความสวยงามให้กับรถของลูกค้าขึ้นนะครับ แล้วก็บอยใส่ในส่วนของท่อไฟท้ายนะครับ เป็นแบบตรงรุ่นนะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มความโดดเด่นให้กับรถของลูกค้าด้วยนะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ ก็ติดสติกเกอร์กราฟิกนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ แล้วถ้าลูกค้าสังเกตนะครับตัว Ranger เนี่ยปกติเนี่ยจะเป็นตัวปั๊มไม่เฉยนะครับ อันนี้บอยก็ทำการ ใส่สติกเกอร์เข้าไปเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวของฝาท้ายของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาท้ายเนี่ยต้องบอกว่า ตัวโลโก้จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ พร้อมกับตัวของกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ 4 จุดที่ติดจาก ติดตรงกันชนท้ายของรถของเรานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเบรกที่ย้ายมาอยู่ด้านท้ายนะครับ แล้วก็จะมีกุญแจไขล็อกตัวฝาท้ายด้วยเพื่อป้องกันการโจรกรรมไฟท้ายนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับเป็นชุดแต่งคร่าวๆนะครับ ส่วน ภายในนะครับบอยรีวิวไว้หลายคลิปแล้ว ถ้าลูกค้านะครับสนใจก็เข้าติดตามช่องของบอยนะครับ ก็จะมีทำ list ไว้ให้นะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ รถยนต์ Ford Ranger Next Gen ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของXLT Wildtrak นะครับ หรือว่าจะเป็น Everest นะครับ หรือว่ารุ่นต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0863232518 นะครับ หรือว่า add ID Line เข้ามาคุยกันได้นะครับ ID ก็เป็นเบอร์ID เดียวกับเบอร์โทรนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ